โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L9TH Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอ Happy New Year ทุกคนนะครับสำหรับปี 2023 นี้ ก็ขอให้ทุกคน สมหวังสมปรารถนานะครับ โอเคครับกลับเข้าเรื่องกันเลย วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Rangers อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว Moon เยลลี่ 9 ดาวนะครับ ซึ่งร่าง 8 ดาว Hyper Ultra ผมก็ เอ้ยไม่ใช่ Hyper Max ผมก็ไม่ได้รีวิวนะ ก็มารีวิวร่าง 9 ดาวเลยแล้วกัน ก็มาดูที่ความสามารถก่อนเลยนะความสามารถที่ 1 ก็คือเพิ่มอบทักษะ 30 แล้วก็อัตราการใช้ทักษะอีก 30 ก็เป็น buff ที่ดูทั่วไปนะ10วิ ไคลแม็กซ์คือ skill 2นะครับ ก็คือ ทำให้ ศัตรูติดลำนำย้อยวนนั่นเองนะครับ จะมีสถานะยกเลิกเพราะว่าอมตะศัตรูทำให้ศัตรูติด stun 5 วิ แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดลำนำ12 วินั่นเอง ความสามารถนะครับก็จะมีพีชีพเมื่อมันตายก็จะสุ่มเอาตัวฝ่ายตรงข้ามไปลงนรกด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่2คือเมื่อ กองกันเยอะเขาเรียกว่าอะไรว่าแร่หนืด นั่นแหละเขาสามารถแร่หนืดแล้วผมได้เป็นการลำนำนะครับ ที่จริงมีเพิ่มแร่สุ่มบาซูก้าแล้วก็กันพายุน้ำแข็งนะครับ ไป stat พื้นฐานเรามาดูนะ ตัวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ด่านที่เราจะรีวิวเป็นด่านเอาด่านนี้แล้วกัน ไปฮะ เฮ้ย นี่ออกมาครับ ก็เดินมานะ พอถึงจุดยืนก็ตีธรรมดานะครับ ตีธรรมดาไปนะ ยังไม่ใช่ skill นะครับ ใช้ยังไม่ใช้ ใช้หรือยัง ยัง โอ้โห โดน stun ไปหนึ่งช็อตโป๊ะ ล่วงไปแล้ว โอ้โห skill ยังไม่ใช้เลยเพื่อน โอเค buff แล้วหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ โอ้โห stun โอ้ stun แม่นนะครับเนี่ย แล้วก็ติดลำนำครับ มีการข้ามหลังด้วยนะ โอเค เราเอาบากีไปรี skill หน่อยแล้วกัน โอ้โห บากีต่อยแรงจัดเลย buff 2รอบติดครับ ยังไม่ใช้ skill นะ โอ้โห บากีสวยหลบเลย <laughs> ผมไม่เห็นผลนะทุกคน มันเป็นตัวที่แบบไม่มี damage แล้วก็แบบต้องเล่นกับ ทีมเท่านั้นอ่ะ ก็เนี่ยนะ ติดลำนำ บุ๊บ แล้วก็ stun ลำนำหนึ่งตัวนะ แล้วก็ stun แบบหมูนะครับ stun ค่อนข้างแม่นเลยนะ skill อีกรอบไหม skill อีกรอบเถอะ โหไม่ทัน skill บากีตัวเดียวนี่ซวยยับครับ ป๊อป นี่ติดลำนำนะ บางตัวจะขึ้นรูปหัวใจนะแต่ว่า มันก็ขึ้นนะแต่ว่ามันไม่ลำนำผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมอันนี้ขึ้นเมื่อกี้มันก็ขึ้นนะแต่ว่าแบบ มันก็โดนบากีต่อยตายอย่างที่เห็น ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เราไปเล่น PVP กันดีกว่าทุกคน โอเคครับ PVP นะครับ วันนี้วันที่1นะเพิ่งรีลีกมาเมื่อวานเลย ทีนี้เราสามารถตีได้นะ ก็มาดูศักยภาพของ Moon เอเลี่ยนนั่นเลยนะ ไปฮะ คือ ร่างเก้าดาวนี่มีความพิเศษเนี่ยคือ ตัวมันใหญ่ขึ้นนะตัวมันแทบจะใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ยดูดิ ตัวมันโคตรเด่นเลยทุกคน ดูศัตรูแถวหลังจะติดลำนำหรือไม่ มาดูกัน ตอนนี้ skill ไม่ออกเลยนะเรายังไม่เห็น skill Moon เยลลี่เลยนะ Moon เอเลี่ยน ไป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  เนี่ยติดอดัมตัวหนึ่งเมื่อกี้ โหทีมฝั่งตรงข้ามทนทาน damage เราไม่ไหวเลยว่ะทุกคน เอลินก็โดนนักมวยต่อยร่วงนะครับ เรียบร้อย นี่ครับติด stun แล้วก็ นี่ครับติดลำนำแล้ว บากีฝ่ายตรงข้ามติดลำนำตัวหนึ่ง หรือบากีเราก็ไม่รู้นะ โอ้โหเอมิเลียเนี่ยหนาเตอะเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ผมคิดว่าถ้าอัพมาเป็น9ดาวได้ก็คงจะแบบว่า เล่นแค่เวล160พออีกอย่างแรกมันต้อง1,900ทุกคน และตัวมันไม่ได้มีแบบ อะไรโดดเด่นเลยนอกจาก skill ที่แบบลำนำแค่นั้นเองอะลำนำ stun แค่นั้นเอง โอเคไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยนะ โอเคทีมนี้ครับมีตัวบินใหม่แล้วก็มีอลิสด้วยนะ แล้วก็ตัวภาคพื้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไปฮะ ก็นะ ที่ผมดันมาเล่นทีมหลักก็น่าจะเพราะว่า skill ลำนำมันนี่แหละ มัน stun ดีนิดหนึ่ง โอ้ยระฆังเสกแม่นจังอะ โอ้ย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  ตัวยังหนืดเลยวัยรุ่น มาเดี๋ยวครับ เคยกลัวที่ไหน มาดีมาดีบอกเลยเรามีมูนยิลลี่เรามีมูนเอเลี่ยนเราไม่เคยกลัว เปลี่ยนศัตรูให้เป็นฝั่งเรานี่มาดี นี่ฝั่งตรงข้ามนี่ด้านหลังนี่ยืนขวางกันเองครับจังหวะนี้ หรือเปล่า ได้โชว์หน่อยดิโอ้โห จบแล้วมูนเอเลี่ยนกู สักหน่อยดิสักหน่อยดิ โอ้โหฝ่ายตรงข้ามนี้ไม่ทันโดนลำนำโดน damage ตายก่อน ผมว่าเอามา stun น่าจะได้เรื่องอยู่เพราะมัน stun แม่นนะทุกคน โอเค โอ้ทีมนี้ไม่ตีไม่ได้นะ <laughs> ทีมเขาดูกระโปงมากเลยนะพูดตรงๆเลย ก็อาจจะมาพูดสรุปตรงนี้นะครับว่า Moon เยลลี่นี้เก่งในด้านไหนก็ เก่งในด้านลงด่านนะผมว่าลงด่านนี้น่าจะสุดยอดเลยแหละพวกด่านยากอะไรเงี้ยเพราะว่า skill ลำนำถ้ามันติดทีก็ ตัวด่านยากนะตีป้อมเม็ดเดียวร่วงอ่ะ แต่ถ้ามาเล่น PVP ก็หวังพึ่งลำนำค่อนข้างยากนะทุกคน มันไม่ค่อยติดอ่ะแต่ว่า stun อ่ะดี เฮ้ย ทำไมฝั่งตรงข้ามตึงเฉยเลยวะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ทำไมตึงเฉยเลย น้ำแข็งไปจังหวะนี้ ไปฮะไปฮะ ก็สำหรับใครที่รอคลิปสุ่มเกียร์ก็รอไปนานๆเลยนะเพราะว่าผมจะไม่สุ่มละรอเก็บเพชร แล้วเอาแบบเกียร์การันตีแบบเบิ่มๆเลยดีกว่านะ อีกอย่างหนึ่งก็จะสามารถที่ช่วยเราประหยัดตังค์ได้เพราะว่าเราเล่นสายฟรียังไงล่ะ ไป let's go ไปฮะไปฮะไปฮะ ก็ หวังผลยาก PVP อ่ะสำหรับโมนเยลลี่นะ บอกเลยว่า เอาไปเล่นด่านดีกว่า นะแล้วก็อัพใครอัพเป็น9ดาวก็ไม่ต้อง max นะครับ180พออีกอย่าง cooldown มัน8วินะ เดี๋ยวเปิดให้ดู cooldown 8วิ นี่8วิแล้วแหล่ละพัน9 20เยอะมาก แล้วก็ skill ลำนำเนี่ยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่า stun น่ะดี stun ดีมากเลยนะ เอามา stun น่าจะตอบโจทย์สุดละถ้าเอาไปเล่น PVP นะแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นแบบด่านนี่ก็หวังผลได้อยู่สำหรับลำนำ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Moon เอเลี่ยน 9 ดาวนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ผลิตคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า